แอบสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าให้กับน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนได้ไหมคะ วันนี้มีใครไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะคะที่พี่แป้งลงคลิปไม่เยอะนะคะน้องๆ เพราะอยากให้น้องๆนะคะ พักผ่อนกันตัวพี่ก็อยากพักผ่อนเหมือนกัน พรุ่งนี้เราค่อยลุยต่อในปีหน้าแล้วกันนะ และนี่นะคะน้องๆคือสร้อยคอสุดน่ารักที่เป็นแบบในธีมฤดูหนาวนะคะ จะมีทั้งน้องหมีและก็น้องเพนกวินเลย เขาแจกทั้งหมด หมื่น ชิ้นนะคะ ตอนนี้ยังรับได้อยู่ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ใครอายุไม่ถึงเข้าไม่ได้นะ และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ quest ในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ยากค่ะ มันง่ายมาก แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะน้องๆจะเห็นว่าเรานะคะจะต้องเข้า map ไปทั้งหมดสาม map และอยู่ใน map เนี้ยเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ซึ่งวิธีการเข้า map เนี่ยให้น้องๆทำตามพี่แป้งก็ได้นะคะ คือน้องๆเอาไปที่ map แล้วก็เข้า map ไหนก็ได้หรือเลือก beauty เหมือนของพี่แป้งก็ได้ค่ะ จากนั้นเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องๆนะคะ มองหานะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวอักษรที่พี่แป้งผ่านมาอยู่นะคะ หรือหากน้องๆเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นคำว่าโดดเด่นนะคะ ให้น้องๆเนี่ยดูว่าตรงที่น้องๆมาเนี่ยมันมี map ไหมนะคะน้องๆก็ดูว่าเห็นว่ามันมีสาม map พอดี ให้น้องๆนะคะ มาตรงนี้นะคะนี่ที่เป็นภาษาอังกฤษของพี่แป้งนะจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้น้องๆคลิกนะคะที่ map นะคะ จากนั้นให้น้องกดรูปดาวทีนึงนะคะ แล้วก็กดกลับเข้าไปใหม่นะคะ จากนั้นก็ teleport ไปที่ map ของเขาได้เลย และเมื่อน้องๆนะคะเข้า map ไปให้น้องๆอยู่ใน map เนี่ยเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะน้องๆ ซึ่งลองกะเองนะคะ ตั้งเวลาไว้ก็ได้นะคะ หากไม่ถึงมันไม่นับนะคะน้องๆ อยู่สักประมาณ สิบเอ็ด นาทีก็ได้ พอเราอยู่มาปั๊บเราก็กลับไปที่ map ของเรานะคะ พอเรากลับมาที่ map ของเราน้องๆจะเห็นว่าของพี่แป้งเนี่ยขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเรานะคะต้องเล่นไปอีกนะคะ อีกสอง map อยู่ใน map อีก สิบ นาทีทั้งสอง map เราก็จะครบแล้วเราก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ อย่าลืมมากดเคลมด้วยนะ รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะน้องๆก่อนที่ของมันจะหมดนะคะ